สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับ WB 36 garage นะครับวันนี้ เจอช้างเผือกอีกหนึ่งลำอีกแล้วครับก็คือเรามาซื้อรถกันที่แถวแถวศรีนครินทร์นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูรถเลยครับสวยจริงๆครับและที่สำคัญสัมภาษณ์เจ้าของรถกันด้วยเชิญเลยครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เจนนี่ค่ะเป็นเจ้าของรถคันนี้
เจ้าของรถคันนี้นะครับ
เจ้าของรถแท้จริงตัวจริง
เห็นบอกว่าปกติแล้วเนี่ยรถคันนี้นะครับต้องต้องบอกกันครับเป็นรถสองมือครับแต่ทีนี้รับมายังไงครับพี่
คือเป็นญาติเลยค่ะ
ครับ
อ่าเป็นพี่ชายพี่ลูกน้องกันเขาก็ซื้อป้ายแดงเราก็เห็นแต่ซื้อป้ายแดงเลยแล้วเราก็มาซื้อต่อจากเขาตอนประมาณ สามหมื่นห้าพัน กิโลเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ service ศูนย์มา
ครับ
คราวนี้สามหมื่นห้าพันกิโลนี่ก็โอ้โห ห้าหลายหลายปีเลยก็ขับน้อยมากพอมาอยู่กับเราก็ขับน้อยอีก
ครับ
คราวนี้เราก็เลยเอามาเข้าอู่
ครับ
ซึ่งเป็นมาจากติดต่อจากศูนย์เบนซ์นั่นแหละ
ก็คือพูดง่ายๆว่า
อะค่ะ
พี่เจนอ่ะเขาเข้าไปที่ศูนย์เบนซ์แล้วทีนี้ศูนย์เบนซ์เนี่ยเขาก็แนะนำว่าจะไปเข้าอู่ไหมซึ่งเป็นอู่ที่พนักงานเบนซ์เนี่ยเป็นคนทำงานอยู่เคยทำงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยสนิทกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าอู่ตรงนั้นใกล้ๆซึ่งเรามีชื่ออู่เรียบร้อยแล้วว่าอู่ไหนนะครับมีประวัติ
ค่ะ ค่ะ
service ครบหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยพี่เจนจอดยังไงครับ
โห เอาง่ายๆว่าไม่เคยจอดตากแดดเลย <laughs> ที่มืดตลอดจอดอยู่บนเอ่อคอนโดเนี่ยค่ะ
อ่าฮะพูดง่ายๆว่าถ้าใช้ก็คือถึงจะออกแดดแต่พอไม่ใช้ก็คือเก็บเข้า
ถูกถูก เก็บเลย
เก็บเข้าที่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสีอย่างฉ่ำเลยนะครับ
ค่ะ ฉ่ำเลยค่ะ
และเดี๋ยวสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมอีกทียังไงเดี๋ยวผมขอ
ป้ายแดง
ขอบคุณมากครับพี่เจนครับ
ค่ะ
ขอบคุณจริงครับที่
ค่ะ
ขายรถให้เรานะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคมาดูกันต่อที่ตัวรถเลยครับโคตรสวยผมบอกเลยนะครับยืนยันจากเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยืนยันด้วยสภาพรถจริงๆมาดูใกล้ๆกันเลยครับเปิดห้องเครื่องก่อนเลยนะครับรถออกจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับใช้สองมือนะครับแต่เป็นการส่งต่อจากญาติกันอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับไม่มีการขยับนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบน็อตแก้มเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าตรงปีนะครับไฟหน้าตรงปีนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับน็อตเดิมโรงงานไปกันไวๆครับสวยมากๆครับคันนี้นะครับวัดค่าสีเรียบร้อยนะครับสีเดิมบางโรงงานทุกชิ้นนะครับท้าเลยนะครับให้เอาช่างมาตรวจเอาเครื่องวัดค่าสีมาด้วยครับเครื่องวัดค่าสีไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบทั้งคันยางดอกเต็มครับพร้อมใช้นะครับลูกค้าได้มาลูกค้าไปเปลี่ยนเลยนะครับแต่ลูกค้าแทบจะใช้น้อยมากๆเลยนะครับ ต่อครับมาดูเลขไมล์กันโคตรเฟี้ยวบอกเลยถ้ามาถึงศรีนครินทร์แล้วครับมาเจอคันนี้นะครับยังไงก็สุดสุดของสุดในศรีนครินทร์ครับ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบหก กิโลนะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงโอเคนะครับมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับนะครับ service เพิ่งจะ service ไปตอนเดือนธันวานะครับเพราะฉะนั้นเหลือ service อีกสามร้อยยี่สิบสองวันสบายๆครับพร้อมใช้สุดๆนะครับตัวนี้เป็นตัวสองห้าศูนย์นะครับ เอ เอ็ม จี นะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยครับดูครับมาส่องน็อตตอนนี้นึงครับอ่าเนียนกริปครับอ่านะครับยังไงวันนี้วินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรถรับรถสวยเข้าอีกหนึ่งคันนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go.